ธรรมชาติมีเสน่ห์ มีมนต์ขลังในตัวของมันเอง มนุษย์ต่างก็หาวิธีตักตวงความสุขจากธรรมชาติในรูปแบบต่างๆ มากมาย และนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกที่หลายๆ คนชื่นชอบ เพื่อจะได้ซึมซับและสัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
Downhill มันมีความท้าทายครับผม มันแข่งจากยอดเขาลงมาตีนเขาครับผม แข่งจับเวลาผู้ใดเร็วที่สุดลงมาฮอดเส้นชัยเร็วที่สุด เวลาดีที่สุดครับผม สวัสดีครับ ผมนายวัชระ วงศ์ธนพิสุทธิ์ อายุ 30 ปีครับผม เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม บ้านอยู่อำเภอหนองพอก บ้านท่าสะอาด ตำบลผาน้ำย้อยครับ เรียนจบแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานต่างถิ่น ก็มาประกอบกิจการส่วนตัวอยู่บ้าน พอแม่เสียก็ได้ประกอบอาชีพสืบทอดจากเฒ่าแม่เป็นร้านอาหารครับผม ร้านวีอาร์ปลาเผา ส่วนตัวผมเป็นนักกีฬาครับผม มักขี่จักรยานท่องเที่ยว เกี่ยวกับธรรมชาติภูเขา ป่า มักความเป็นสีเขียวของโลกครับผม พอดีมันมีกลุ่มต่างๆแนะนำครับผม จัดทริปจัดทัวร์มาปั่นส่งเสริมการท่องเที่ยวครับผม ไปท่องเที่ยวแบบการปั่น ปั่นได้ออกกำลังกายพร้อม แล้วก็ได้เที่ยวพร้อมครับผม ในจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างครับผม ในตัวเมืองก็มีหอโหวดที่สร้างขึ้นมาใหม่ โซนหนองพอกก็จะมีผาน้ำย้อย ผากิ่วลม แล้วก็พระมหาเจดีย์ชัยมงคล เกิดขึ้นมาก็เห็นเลยครับ แล้วก็ออกมาเขื่อนห้วยพุงใหญ่ มีแต่หม้องงามๆ ร้อยเอ็ดบ้านเราครับผม
ร้อยเอ็ดอาจจะเป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยวยังให้ความสนใจน้อย หรือแม้กระทั่งบางคนยังไม่รู้เลยว่าที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจ แต่นั่นคือข้อดีที่ทำให้ร้อยเอ็ดยังคงแอบซ่อนความเป็นธรรมชาติและความเป็นท้องถิ่นไว้อยู่ไม่น้อย
ผมเห็นทุ่งนาเขียวๆผมก็ สดชื่นล่ะครับ พาลูกมาเล่นทุ่งนาก็เด็กน้อยมีความสุขครับผม บ่ได้วุ่นวาย อากาศปลอดโปร่ง ที่มาที่ไปของไร่นานี่ก็แต่กี้ว่างเปล่า พ่อผมเป็นคนมาปลูกมาสร้างไว้
เขาเจ้ามีบำนาญบำเหน็จบำนาญเฮาบ่มีหยัง ก็เลยหาบำนาญชีวิตให้เจ้าของเกษียณอายุ60ปีเฮาสิมีเงินเดือนกินคือเขาเจ้าพ่อเลยคิดได้ว่าสิเฮ็ดปลูกพืชไปทางฝ่ายเกษตรเพราะว่าเฮาบ่มีความรู้จุดนี้ก็คือสิเอาไว้ให้ลูกให้เต้าต่อไป ลูกโตลูก2คน ก็สิแบ่งให้ลูกผู้ละครึ่งไปพ่อก็คือ พ่อกินแล้วพ่ออยู่แล้ว
นี่แหละครับ ความสุขที่หลายๆคนต่างโหยหา แต่ครอบครัวนี้พวกเขาไม่ต้องไขว่คว้าแข่งแย่งอะไรมากมาย เพราะธรรมชาติในพื้นที่ที่พวกเขาอยู่นั้น พร้อมมอบและแบ่งปันให้กับผู้คนที่นั่นในทุกๆวัน ขอแค่ผู้คนในพื้นที่และคนที่ไปท่องเที่ยว ต่างช่วยกันดูแลและหวงแหนธรรมชาติ ให้คงอยู่คู่กับโลกใบนี้ไปตราบนานเท่านานครับ